คลิปนี้มาปล่อยว่าวจุฬาอีกหนึ่งตัวครับวันนี้ รุดไล่ นี่ นี่ครับ ลายตุกยานครับ เรื่องนี้ครับตอนเที่ยงลมแรงครับ ก็อีก หนึ่งชุดอีกแล้วครับว่าวจุฬาครับ ตัวนี้ก็รอยยี่สิบเซนครับ นี่ครับ อันนี้นะครับก็เรียกทราบว่าเป็นตัวไม้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นตัวเก่าที่เอามา ปล่อย ซ้ำๆกับตัวไม้กับที่ผมทำไม้กับ กระจงไอซี อีกหนึ่งตัวครับ สำหรับทุกตัวครับที่ว่า ได้ ทำ จำได้ครับ ร้อยยี่สิบเซนครับ มาจุ่มกันเลยครับ ว่าทุกตัวที่ปล่อยแล้วกับลุงจองทุบแล้วครับคือใกล้ไป ไม่ให้ คือเป็นการ เตะบอลชุ่ม นี่ครับเป็นตัวไม้ร้อยยี่สิบเซนครับ มาจุ่มเลยครับ คลิปนี้ก็มาชม ว่าวจุฬาชุดร้อยยี่สิบเซนครับ ไล่ตรงไล่ที่ตรงชัดครับ ไม่ติดไอ้ครับนี่ครับ ดูครับ ปล่อยเดี๋ยวลักดานโดนกับคนเดียวครับวันนี้ มาลองดูครับว่าจะขึ้นได้อีกกับอีกหนึ่งตัวกับร้อนๆอากาศร้อนๆครับ ดูครับ สูตรรอยยี่สิบเซนครับ อ้าว คุณเร็วครับคุณเร็วมาครับ โอ้คุณนู้นเลยครับ ไปด้านนู้นเลยครับ ดูครับคุณมาดูเลยครับ แบบนี้ครับ ติดลมแล้วครับ ลอยติดลมแล้วครับ ลมแรงก็มากัดเป็นตอนเที่ยงวันนี้ครับ นี่ครับ ช่วงนี้ผมก็ได้ เตรียมตำวางไว้ขึ้นทุ่งกับลาใบครับ คอยติดตามดูในคลิปได้ต่อไปได้ครับจะแข่งขันใน ช่วงสัปดาห์นี้ครับ อย่าลืมตามชมกันได้นะครับ เอาขึ้นไปเลยครับ หลุมโบยเลยครับแต่เตียงลมกับปัดอ้วนๆอยู่เลยครับ ขึ้นอีกแล้วครับ หนุ่มบอกอ้วนๆครับวันนี้ ขึ้นอีกแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ วางลงมาแรงครับขึ้นไปแล้วครับ ผมขึ้นไปแล้วครับ ลงครับขึ้นไปทุ่งแล้วพอเดี๋ยวนู้นแล้วครับ ผมขึ้นนู้นแล้วครับ ขอบคุณอีกครั้งตามที่ติดตามครับ เอฟ ซี ครับ ชอบอะไรก็เจอกันตามเลยครับ กด อย่ากลางด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปเวลาผมลงครับ